ถ้ากัมพูชาฟ้องไทยที่ศาลโลก ไทยไม่ยอมมาพิจารณาศาลโลกไม่สามารถบังคับให้ไทยปฏิบัติตามคำพิพากษาได้ ทัพไทยทูเดย์สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำความรู้จักกับศาลโลกกันครับ คำว่าศาลโลกจริง ๆ แล้วเป็นชื่อเรียกกันติดปากอย่างไม่เป็นทางการ ชื่อจริง ๆ ก็คือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ ตั้งขึ้นตามกฎบัตรสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน 1945 ครับ มีฐานะเป็นองค์กรตุลาการของ UN และเริ่มปฏิบัติหน้าที่มาตั้งแต่ปี 1948 นั่นเอง มีหน้าที่หลัก 2 ประการครับ คือตัดสินชี้ขาดข้อพิพาททางกฎหมาย ระหว่างรัฐ เช่น คดีเขาพระวิหาร และให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่องค์กรต่างๆ และหน่วยงานพิเศษของ UN นั่นเองครับ ประเทศไทยได้มีประกาศยอมรับเขตอำนาจของศาลโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2497 และแพ้คดีเขาพระวิหารกับกัมพูชาเมื่อปีพุทธศักราช 2505 ครับ ประเทศไทยจึงได้ประกาศไม่ขอรับเขตอำนาจศาลโลกอีกต่อไป ศาลโลกไม่มีอำนาจบังคับรัฐหรือประเทศใดให้เข้ามาอยู่ในกระบวนการพิจารณาโดยขาดความยินยอมของรัฐนั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้ากัมพูชาขู่ที่จะฟ้องไทยต่อศาลโลก ไทยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เข้ากระบวนการ ไม่ยอมรับการปฏิบัติตามคำพิพากษานั้นได้ครับ การไม่รับศาลโลกไม่ใช่เป็นเรื่องการไม่เคารพกฎกติกาสากล เพราะมีอีก 119 ประเทศที่ไม่รับอำนาจศาลนี้ รวมถึงประเทศมหาอำนาจ เช่น สหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย อินเดีย อิสราเอล รวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกันครับ